เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อหกปีที่แล้ว แม่พาเรากลับบ้านไปเยี่ยมญาติของแม่ที่ฝั่งประเทศลาว ซึ่งแม่เคยไปอาศัยอยู่ตั้งแต่แม่ยังเด็ก เพราะตากับยายเราเสียไปตั้งแต่แม่ยังเล็กมาก แม่จึงต้องไปอยู่กับญาติคนนั้นที คนนี้ที จนกว่าแม่จะเรียนจบ และยายบัววันก็เป็นญาติที่แม่เคยไปอาศัยอยู่ด้วย เราอยากถามว่าคนอื่นจะมีความเชื่อเรื่องปอบกันยังไงบ้าง ส่วนเราไม่เคยเชื่อ และไม่เคยมีใครเล่าเรื่องปอบให้เราฟังเลย นอกจากจะดูหนังเรื่องเกี่ยวกับผีปอบอะไรพวกนั้น จนกระทั่งเราได้มาเจอเรื่องแปลกๆ ตอนที่เรามาเยี่ยมญาติของแม่ ในระหว่างที่เรากำลังเก็บผ้าที่ตากอยู่หลังบ้าน ช่วงนั้นเป็นเวลาโพเพแล้ว จู่ๆก็มียายแก่คนหนึ่งเดินมาถามหาญาติ เสื้อผ้ามอมแมม รองเท้าไม่ใส่ ยายแก่คนนั้นถามเราว่า หนู เป็นหลานคนบ้านนี้หรอ แล้วเราก็พยักหน้า ไม่ทันคาดคิด จู่ๆ ยายคนนั้นก็เข้ามาจับมือเรา แต่มือยายแกเย็นเฉียบ เราตกใจรีบดึงมือกลับทันที บังเอิญในตอนนั้นผ้าที่เราตากไว้ปลิวพอดี เราจึงก้มลงเก็บ พอเงยหน้าขึ้นมาก็ไม่เจอยายคนนั้นแล้ว เจอแต่แมวดำตัวใหญ่ แมวดำตัวนั้นวิ่งกลับไปกลับมาอยู่หลังบ้านที่เราตากผ้า และร้องอย่างโหยหวนเสียงแปลกๆ ซึ่งแตกต่างจากแมวทั่วๆไป คือปกติแมวจะร้องเหมียวเหมียวทั่วไป แต่แมวตัวนั้นจะร้องเหงาแบบโหยหวน คือเสียงร้องเหมือนมันรู้สึกเจ็บปวด แต่ฟังแล้วรู้สึกวังเวงแปลกๆ เสียงร้องแบบนั้นเราไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลย เป็นเสียงร้องเหมือนเสียงคน และที่น่าขนลุกไปกว่านั้น เหมือนมันแสยะยิ้มไปด้วย เรากลัวจึงรีบเข้าบ้านไป แต่ตอนนั้นยังไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ตอนเย็นของอีกสองวันถัดไป ยายบัววันซึ่งก็คือคนที่แม่มาอาศัยอยู่ตอนที่เป็นเด็ก ยายบัววันให้เราขับรถมอเตอร์ไซค์พาแกไปงานศพญาติของแกซึ่งอยู่อีกตำบลหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ไกลกันมากนัก พอไปถึงคนในงานใครๆเขาก็ว่ายายคนนี้เป็นปอบตายเพราะเครื่องในเน่าหมด เป็นเรื่องที่แปลกมากที่ร่างกายตายไปสองวันแล้ว จนเขียวบวมช้ำหมดแล้ว แต่ตอนที่แกตายไปแล้วนั้นมีคนเห็นว่าแกยังเดินอยู่เลย และก็เป็นตอนกลางวันด้วย ดังนั้นจึงไม่ใช่วิญญาณของแกอย่างแน่นอน ทำให้เป็นที่ล่ำลือกันทั้งหมู่บ้านว่าแกเป็นปอบ เพราะเป็นไปไม่ได้ที่คนตายไปแล้วสองวันจะออกมาเดินให้คนเห็น ที่รู้ว่าแกตายไปได้สองวันแล้วเพราะมีคนไปพบศพแกเริ่มขึ้นอืด แต่มีคนเห็นแกเดินอยู่เมื่อตอนกลางวัน พอเราได้ฟังที่เขาเล่ากันตอนนั้นเราไม่ได้กลัว แต่เราไม่ชอบที่ไปกล่าวหาว่าคนตายเป็นปอบ ที่เราฟังภาษาลาวออกเพราะเราอยู่จังหวัดชายแดนไทยลาว จนเมื่อเข้าไปข้างในก็ต้องตกใจสุดๆเพราะรูปที่หน้างานศพคือคนเดียวกับที่เราเจอตอนค่ำของเมื่อวานนี้ ยายบัววันเห็นเรายืนนิ่งจึงถามว่าเราเป็นอะไรไป เราชี้ไปที่รูปหน้างานศพ แต่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าพูดตอนนั้นคงจะไม่เหมาะ เราจึงหยุดชะงัก แต่ในใจตอนนั้นกลัวมากๆและยังสงสัยอยู่ในใจ ตกลงยายคนนี้แกเสียชีวิตเมื่อสองวันที่แล้วจริงใช่ไหม ถ้าจริง แล้วคนที่เราเจอเมื่อวานตอนค่ำล่ะ และไม่ได้เจอแค่อย่างเดียวแถมยังได้จับมือแกด้วย และมือของแกก็เย็นเฉียบราวกับเพิ่งไปจับน้ำแข็งมา ในช่วงที่อยู่ในงานเราพยายามไม่หันไปมองดูรูปของยายคนนั้น คือเรากลัว แค่มองไปตอนแรกที่เพิ่งเข้าไปในงานก็เห็นว่าในรูปดวงตาแกชวนวังเวง และก็น่ากลัวจริงๆและตลอดที่อยู่ในงาน เรารู้สึกเหมือนรูปภาพมองดูเราตลอด ไม่รู้ว่าเรารู้สึกไปเองหรือเปล่า ในระหว่างที่ขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน เรารู้สึกเหมือนมีอะไรมองดูเราตลอด ทั้งๆที่เรากำลังขับรถอยู่ มันรู้สึกขนลุกวิวๆยังไม่เคยเป็นมาก่อน ตอนนั้นเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆจนเมื่อถึงบ้านเราก็รีบวิ่งเข้าบ้านทันที พอถึงห้องนอนเข้าห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเราถึงกับต้องนอนคลุมโปง เพราะกลัวและหลอนมาก เราคิดและสับสนไปหมด ตกลงที่เราเจอยายแก่คนนั้นเมื่อวานมันคืออะไรกันแน่ ผีหรือคน พอรุ่งเช้า เราตัดสินใจเล่าเรื่องที่เราเจอให้แม่กับยายฟัง แล้วเราก็ถามยายบัวว่า ตกลงยายคนนั้นตายตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่ แล้วยายบัวก็บอกว่า ยายเนียมน่ะเหรอ เห็นว่ามีคนไปเจอแกตายตั้งแต่เมื่อบ่ายสองวันก่อน แต่ที่เขาลือกันคือแกตายตั้งแต่สองวันก่อนแล้ว เพราะเครื่องในเน่าหมดแล้ว แต่ก็ยังมีคนเห็นแกเดินอยู่ พอเราได้ยินแบบนั้นเราแทบจะร้องไห้ แล้วถามยายบัวไปอีกว่า ตกลงยายเนียมที่ว่านี้แกเป็นปอบอย่างที่เขาว่ากันจริงไหม ยายบัวก็บอกว่าน่าจะจริง เพราะยายของยายเนียมก็เป็นปอบเหมือนกัน ยายเองก็เคยเจอมาครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วยายบัวก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อตอนที่ยายแกเด็กๆพี่สาวของยายชวนไปขโมยกินลูกมะม่วงในสวนของเพื่อนบ้าน แล้วบังเอิญเจ้าของสวนเขาแขวนเครื่องรางกันขโมย แล้วอ่านคาถากำกับไว้ แต่ตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กไม่รู้เรื่อง แล้วพี่สาวของยายบัวกินเข้าก็ท้องป่องแล้วก็ปวดท้อง แต่ยายบัวยังไม่ได้กินก็เลยไม่เป็นอะไร แล้วแม่ของยายบัวก็พาไปรักษากับยายของยายเนียม ซึ่งยายเนียมมีผีฟ้าที่รับช่วงต่อกันมาไว้คอยรักษาคนเจ็บป่วยด้วยโรคที่ไม่ใช่โรคที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ คือโรคที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์ ยายบัวบอกว่า แกเห็นกับตาว่ายายของยายเนียมนั่งทำพิธีอยู่สักพัก พอปอบเข้าสิงเท่านั้นแหละ หน้าก็เริ่มดำคล้ำ พอยายบัวเห็นแบบนั้นแกก็ร้องจนแม่ของแกต้องเอามือปิดตาเอาไว้ ไม่นานร่างทรงผีปอบก็ทำพิธีรักษาเสร็จ แล้วพี่สาวของแกก็หายจริงๆก่อนกลับ ยายของยายเนียมบอกว่า ในสิบสี่วันนี้อย่าเอาชุดชั้นในของคนเจ็บมาตากนอกบ้านเด็ดขาด ไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็ตาม แต่ยังไม่ครบสิบสี่วันพี่สาวของยายบัวก็ดันลืมตากชุดชั้นในไว้นอกบ้าน พอจะมาเก็บก็พบว่าชุดชั้นในนั้นหายไปแล้ว ตอนนั้นพี่สาวของยายบัวไม่กล้าบอกคนอื่น เพราะกลัวจะถูกดุ มารู้ว่าตอนที่พี่สาวของยายบัวป่วยหนัก ซึ่งก็พาไปให้ยายของยายเนียมรักษาอีกครั้ง จนมารู้ว่าพี่สาวของแกตากชุดชั้นในไว้นอกบ้านจนชุดชั้นในหาย ทั้งที่แม่กับยายของยายบัวก็กำชับแล้ว แต่คราวนี้ไม่ว่าจะรักษายังไง พี่สาวของยายบัวก็ไม่หายขาดสักที เป็นเป็นหายหาย จนในที่สุด พี่สาวแกก็เสียชีวิต ก่อนตายช่วงเจ็บหนัก พี่สาวของยายบัวบอกว่า เขาฝันเห็นแต่ผีปอบกับหมาดำและแมวดำ ฝันเห็นทุกคืนเลย เป็นฝันที่น่ากลัวและน่าสยดสยองเอามากๆ ตอนนั้นคนพูดกันว่า พี่สาวของยายบัวถูกปอบตามมากินเครื่องในจนตาย เพราะได้ยินว่ามีคนเห็นปอบของยายเนียมมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าบ้าน ก่อนที่พี่สาวของยายบัวจะเจ็บ ซึ่งอันนี้ยายบัวเองก็บอกว่า พ่อแม่ของแกก็ไม่ได้ปักใจเชื่อเท่าไหร่ เพราะจะว่าไปแล้ว ยายของยายเนียมที่เป็นร่างทรงผีฟ้ากับยายของยายบัวเป็นญาติผู้พี่ผู้น้องกัน พอยายบัวเล่าจบเราก็อึ้ง ยังมีเรื่องแบบนี้อยู่จริงหรอ เรานึกว่ามีแค่ในละครเท่านั้น ไม่คิดว่าจะมาได้ยินเรื่องจริงจากปากของคนที่ยังมีชีวิตอยู่แบบนี้ เราถามยายแกต่อว่า แล้วหลังจากนั้นยายเคยเห็นผีปอบด้วยตาตัวเองอีกไหม แต่แกก็บอกว่าไม่ หลังจากนั้นแกก็ไม่เคยเห็นอะไรอีกเลย จนมาได้ยินเขาพูดกันว่ายายเนียมเป็นปอบนี่แหละ เพราะยายของยายเนียมเป็นคนเลี้ยงดูแกมาตั้งแต่เด็ก แม่ของยายเนียมตายตั้งแต่คลอดยายเนียมได้ไม่ถึงขวบ แล้วคนก็ลือกันอีกว่า ยายของยายเนียมกินลูกตัวเอง แต่ยายบัวบอกว่าคนก็พูดกันไปต่างๆนานา เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงและทำไมยายเนียมถึงยังรอดมาได้ ยังไงไม่รู้แหละแต่ตกลงคืนนั้นเราไม่กล้านอนคนเดียว จากที่แม่เราไปนอนกับยายบัวแล้วให้เรานอนในห้องคนเดียว เราจึงขอไปนอนกับแม่ในห้องของยายบัวด้วย เพราะมันหลอนจริงๆหลอนทั้งเรื่องของยายเนียมเองที่เราเจอ กับเรื่องของพี่สาวของยายบัว และโชคดีที่เราไม่เก็บเอามาฝัน แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้น เราเห็นแมวดำตัวเดียวกับที่เราเคยเห็นเมื่อสองสามวันก่อนพร้อมกับยายเนียมที่ว่า แต่คราวนี้เราเห็นมันมาเดินตัวเดียว แล้วมาหยุดมองเราจากนอกหน้าต่าง แมวดำตัวนั้นมันตัวใหญ่มาก แถมดวงตามันก็แดงใหญ่ มันหยุดมองเรานิ่ง เราก็จ้องมันกลับนิ่งเหมือนคนโดนสะกดจิต แต่พอเราคลายจากอาการช็อกเราก็รีบเรียกแม่ที่นั่งพับผ้าอยู่ให้มาดูอะไรนี่ ในระหว่างที่เราหันหลังกลับไปเรียกแม่ แต่พอหันกลับมาดูอีกทีก็ไม่เห็นอะไรแล้ว ตอนนั้นแม่หาว่าเราคิดอะไรเป็นตุเป็นตะ ในดึกของคืนนั้นเอง พวกเราสามคนหลับกันหมดแล้ว แต่ก็ต้องตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงแมวร้องโหยหวนแปลกๆ คือมันร้องโหยหวนไม่เหมือนกับแมวทั่วไปจริงๆ และที่น่าขนลุกไปกว่านั้น เหมือนมีเสียงคนหัวเราะเบาๆปนมาด้วย ทั้งเราและแม่และก็ยายบัวได้ยินเหมือนกันหมด เราบอกแม่ว่า เนี่ย เสียงแบบนี้เลย ที่เราได้ยินวันก่อน ที่เราเล่าให้แม่ฟังไง มันร้องแบบนี้เลย และแม่เราก็เชื่อว่าที่เราเล่านั้นเป็นเรื่องจริง ไม่ได้เล่าเกินจริงเลย แต่ตอนนั้นไม่มีใครกล้าเปิดหน้าต่างออกไปดู เสียงโหยหวนนั้นยังร้องอยู่เกือบสิบนาทีได้ ซึ่งก็ค่อยๆเงียบไป จนพวกเราแน่ใจว่ามันไปแล้ว เราจึงค่อยๆนอนต่อ ตอนเช้า เราถามคนอื่นในบ้านอีกสองคนที่เป็นหลานชายกับหลานสาวของยายบัวว่า เมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือเปล่า พวกเขาก็บอกว่าได้ยิน เสียงเหมือนแมวผี เพราะมันโหยหวนชวนขนลุกเอามากๆเราถามว่าเคยได้ยินเสียงร้องแบบนี้มาก่อนไหม เด็กทั้งสองคนก็บอกว่าเพิ่งเคยได้ยินเมื่อคืนเป็นครั้งแรกเป็นอะไรที่แปลกมาก ตอนกำลังกินข้าวเที่ยงกันอยู่ มีเพื่อนบ้านเอาแกงมาให้ แล้วถามว่าเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงแมวร้องหรือเปล่า ยายบัวก็บอกว่าได้ยินสิ ทำไมหรอ แล้วเพื่อนบ้านคนนั้นก็บอกว่า ก็เมื่อคืนนะสิ มีคนเห็นปอบยายเนียมแกเดินอยู่บนถนนกับแมวดำตัวใหญ่ เดินวิ่งไล่ตามรถชาวบ้านที่ขับผ่านไปมา แล้วแม่เราก็ถามด้วยความสงสัยไปว่า แล้วรู้กันได้ยังไงว่าเป็นยายเนียม เพื่อนบ้านคนนั้นจึงบอกว่า ก็มีคนที่รู้จักเขาจำได้ เขาเห็นมากับตาเลย ปอบยายเนียมยังแสยะยิ้มให้กับเขาเลย แกเดินไปก็หัวเราะไป พอเราฟังจบ ถึงกับกินข้าวไม่ลง คือมันจุกไปหมด ไม่คิดว่าการมาเยี่ยมญาติของแม่คราวนี้จะกลายเป็นเรื่องหลอนไปได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ